เมื่อกี้ให้ดูคลิปแล้ว วันนี้ก็จะเป็นแบบ เพื่อนๆใคร ใครฝนตกมั่งที่บ้านนะ คอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยนะ วันนี้ผมมีเรื่องอีกหนึ่งเรื่องก่อนที่จะไปดูพระกันก็คือ เอ่อ เราเคยได้ยิน อ่า มีบางช่องเอาเรื่องของ การทำ อ่า วิทยานิพนธ์ อ่า เกี่ยวกับเรื่องของ เหรียญคณาจารย์เนี่ยมาพูดแล้วก็ตีความกันแบบ เรียกว่า เอ่อ เหมือนรวบรัด เหมือน เหมือนรวมเหมารวม อย่างเช่น อ่า ที่บอกว่าพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงพระราชทานอนุญาตให้นำรูปพระสายลักษณ์เนี่ยลงไปที่เหรียญได้ โอเค อันนั้นเป็นเรื่องจริง แล้วก็ทรงให้สร้างเหรียญที่ระลึก อ่า มีรูปพระสายลักษณ์ลงไป อันนั้นก็ใช่เรื่องจริง แต่ ก็โดนเหมารวมว่า อ่า มีวิทยานิพนธ์ของด็อกเตอร์ท่านหนึ่ง ได้ เอ่อ ได้เขียนไว้ว่า อ่า ได้เขียนไว้ว่า ทำ เหรียญคณาจารย์ในยุคนั้นแบบปั๊ม อ่า อ่า ลงไปในวิทยานิพนธ์ด้วย ซึ่งความจริงแล้ว อ่า ท่านก็ได้ เขียนไว้ชัดว่า อ่า หลักฐานที่ท่านไปเอามาทำวิทยานิพนธ์เนี่ย อ่า มันเป็นหลักฐานที่ได้จาก อ่า หนังสือของสายเซียนนะฮะ หนังสือของสายเซียนพระ เพราะฉะนั้นหลักฐานตรงนี้ คนก็เลยเอาตรงนี้มาเหมารวมว่า เห็นไหม เขายังทำวิทยานิพนธ์เลยว่ามีเหรียญปั๊ม
พูดไม่หมด
เออ เหรียญปั๊ม เพราะฉะนั้นเหรียญปั๊มมีในยุคนั้นจริงๆ ไม่งั้นจะมีวิทยานิพนธ์ออกมาได้ไง อ่ะ ก็ ก็เป็นประมาณนั้น ก็เลยทำให้เรารู้สึกหนักใจว่า เราอะรู้อยู่แล้วว่า มัน มันไม่ใช่อย่างนั้น นะ วิทยานิพนธ์เนี่ย เขา เขาแค่ว่าหาข้อมูลมา แต่ว่าใจหลักจริงๆอ่ะ เขาไม่ได้มา มาดู มา มา มาชี้ชัดว่าเหรียญนั้นต้องปั๊ม หรือเหรียญนั้นต้องหล่อ หรือในยุคนั้นสรุปว่าต้องหล่อหรือต้องปั๊ม เขาไม่ได้ ให้ความสำคัญอย่างตรงนั้น เขาแค่ยกตัวอย่างมา มาให้ดูนะฮะ แล้วก็โดนคนหัวหมอเนี่ย อ่า อุปโลก อ่า ก็คือเหมารวม เพราะฉะนั้นพอเราเกิดความไม่สบายใจเนี่ย พี่ไม้เรานะฮะ พี่ไม้เราก็รู้สึกแบบว่า อยากจะให้ทุกคนนะได้ข้อมูล อ่า ที่เป็นข้อเท็จจริง อ่า อย่างแน่นอน ก็เลยติดต่อ พี่สุบินรู้ไหมพี่ไม้ติดต่อ รองศาสตราจารย์ อ่าด็อกเตอร์เนี่ยที่เป็นผู้เขียนวิทยานิพนธ์
ใช่ครับ
ติดต่อเลย โอ้ติดต่อยากมากเพราะว่าท่านจะมี
เป็น หัวหน้าภาควิชาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรเลย
ใช่ท่านอยู่ที่ศิลปากร
ครับ
และไอ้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 ช่องอุปโลกเนี่ยพอไปเอาข้อมูลมาแล้วมีลายน้ำของของศิลปากรหอสมุดส่วนกลางเนี่ย
ส่วนกลาง
โอ้โหคราวนี้ไปกันใหญ่เลย โอ้โหขย้ำใหญ่เลยเนี่ยถ้ามันไม่จริงจะมีลายน้ำของศิลปากรมาได้ยังไงนู่นนี่นั่น เราก็เลยแบบไม่สบายใจกลัวว่าจะตกเป็นเหยื่อ ของไอ้ไอ้พวกไอ้พวกนี้น่าจับไปอยู่กับ The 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 อะไรนะ
ไอคอนนะ
The Icon อะไรพวกนี้นะ
โอ้ไม่ได้อาจารย์เทวเทวดาเยอะ
เออ เทวดาเยอะ น่าจับไปรวมมากเลยพี่นะฮะ พี่ไม้ก็เลยแบบว่า อ่าติดต่อนะฮะด็อกเตอร์คนนี้นะฮะชื่อด็อกเตอร์อะไรพี่
อ่า ณัฐพลครับณัฐพล
ณัฐพล
อยู่รุ่งเรืองศักดิ์
อ่า อยู่รุ่งเรืองศักดิ์นะฮะ
ครับตำแหน่งทางวิชาการ
ตอน คือ
เป็นหัวหน้าภาควิชาการประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
เป็นหัวหน้าภาควิชาการ
ครับ
โบราณ
ประวัติศาสตร์ครับภาควิชาประวัติศาสตร์
วิชาประวัติศาสตร์ของ
มหาลัยศิลปากรครับ
ศิลปากร คือแบบตรงเลยนะ
ตรง
ตรงตรงกับเราเลยนะประวัติศาสตร์นะศิลปากรด้วย ก็ปรากฏว่าท่านเนี่ยได้คุยกับพี่ไม้นะฮะผมเนี่ยเออพออ่านแล้วก็ดีใจนะท่านเป็น ตอนนี้ท่านท่านรับตำแหน่งนี้แล้วอยู่ที่ศิลปากรนะฮะ สวัสดีครับอาจารย์หนึ่งวันก่อนที่ผมได้แจ้งว่าผมจะหาทางคุยกับผู้เขียนงานวิจัยที่มีบางช่องนำข้อมูลไปเสนอแต่ไม่ยอมเปิดเผยที่มาของตารางนั้นนะวันนี้ คำว่าไม่เปิดเผยที่มาของตารางนั้นก็คือไอการที่ยกตารางที่บอกว่ามีคณาจารย์เหรียญปั๊มต่างๆอ่ะไม่ยอมบอกที่มาว่า ไอข้อมูลนั้นน่ะมาจากอ่าเซียนห้างนะฮะพี่ไมค์ก็เลยไปขอคุยกับอ่าท่านรอง ด็อกเตอร์รองศาสตราจารย์นะฮะไม่ยอมเปิดเผยที่มาของตารางนั้นวันนี้ผมได้มีความกรุณาจากท่านเป็นอย่างสูง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ณัฐพล อยู่รุ่งเรืองศักดิ์ตำแหน่งทางวิชาการของท่านในปัจจุบันคือหัวหน้าภาควิชาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรท่านได้โทรหาผมด้วยตัวเอง เมื่อ ตอนเวลา สิบห้านาฬิกาจุดห้าสิบแปดนาทีผมได้คุยกับท่าน สิบแปดนาทีสามสิบสามวินาทีโอ้โหพี่ไม้เอาตรงเลยเพราะอะไรรู้ป่ะกลัวจะโดนคำว่าแอบอ้างหรือเปล่า พี่ไมค์ก็เลยแคปเวลาการคุยนะฮะแคปเวลาการคุยช่วงเวลาการคุยไว้แล้วก็พูดออกมาอย่างชัดเจนว่า นัดสิทธิ์ท่านไว้ได้เรียนถามเกี่ยวกับประเด็นของงานวิจัยเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่บางคนนำไปเสนอว่านี่ไงเหรียญปั๊มมีมาตั้งแต่พ.ศ. นี้อ่าที่เราพูดไปเมื่อกี้ผมสอบถามท่านว่าประเด็นว่าเหรียญปั๊มมีมาตั้งแต่ตอนไหนท่านบอกว่าท่านไม่ได้ทำเรื่องนี้ นะท่านไม่ได้ทำเรื่องนี้ ท่านไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ในตอนที่ทำวิทยานิพนธ์นั้นข้อมูลนี้น่าจะอัปเดต ที่สุดแล้วนะที่จะหาได้ท่านจึงนำมาเป็นหัวข้อประกอบอ่า ดุษฎีนิพนธ์ฉบับนั้นแต่ใน ทางวิชาการหากมีการค้นพบหลักฐานใหม่ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ผมเลยเรียนถาม ไปว่าอ่าก็คือในในในหลักของวิชาการ ถ้า อ่าค้นพบนะฮะข้อมูลใหม่
ค้นพบข้อมูลใหม่
ก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ท่านก็จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงให้นะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นตอนนั้นน่ะ มันเป็น มันเป็นข้อมูลที่
อัปเดตที่สุด
อัปเดตที่สุดแล้วแล้วก็ฝ่ายเดียวอ่ะ
ฝ่ายเดียว
เออมันไม่มีใครออกมาพูดที่ว่าเป็นเหรียญหล่อตอนนั้นไอ้หนึ่งยังเกิดไม่ทันนะไอ้หนึ่งยังเข้าเข้ามาในวงการไม่ทันก็เลยยังไม่มีใครพูดอ่าแต่วันนี้พูดแล้วท่านก็บอกว่าอ่ะพอรับทราบอย่างนี้ใช่ไหม อ่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ผมเลยเรียนถามไปว่าเหมือนกับสมัยก่อนที่ ทุกคนเข้าใจว่าโลกแบน เมื่อก่อนทุกคนเข้าใจว่าโลกแบนจริงๆเพื่อนๆไม่มีใครคิดว่าโลกกลม
เดี๋ยวตกโลกเลย
เออเดินตกโลกก็ได้
เดินเดินเรือไปแล้วตก
ถ้าถ้ามันเป็นถ้ามันโลกมันกลมเราก็ต้องหล่นแล้วดิอะไรอย่างเงี้ยอ่าคนก็คิดอย่างนั้นแต่ทุกวันนี้ทุกคนก็ยอมรับว่าโลกมันกลมนะฮะท่านหัวเราะอ่าผมเรียนถามท่านอีกว่าเคยมีเซียนโทรถามท่านบ้าง บ้างไหมประมาณนี้ อีกว่า ข้อมูลแบบนี้ผมเคยคุยกับ ท่าน บ้างหรือไม่นะฮะคือมีเซียนโทรมาคุยกับท่านบ้างหรือไม่ท่านบอกว่าไม่เคยมีแต่นักวิชาการ ที่มีข้อสงสัยก็โทรมาถามผมบางหัวข้อแค่นั้นเองวันนี้เลยไลฟ์เอ่อมาแจ้งอาจารย์หนึ่งว่าคือพี่ไมค์ก็เลยบอกว่าเมื่อคุยกับท่านแล้วก็เลยอ่าไลน์มาหาผมนะฮะแจ้งให้ผมอาจารย์หนึ่งเนี่ยทราบว่าสักวันหนึ่งผมจะโทรไปคุยกับผู้ทำงานวิจัยเพื่อสอบถามแต่ นะฮะวันนี้ท่านโทรมาด้วยตัวเองเลยก็ซึ้งนับถือว่า ท่านให้เขาเรียกว่าไงอ่ะก็ท่านก็ อ่าเรียกว่าน่ารักมากนะฮะก็โทรมาด้วยตัวเองเลย
ให้ความกรุณา
ให้ความกรุณาเลยไม่ไม่ต้องรอให้ให้เราโทรไปนะฮะท่านใจดีมากต้องหาทางไปรบกวนหาความรู้กับท่านอีกครั้งนะฮะแต่ครั้งหน้าต้องเตรียมหัวข้ออ่าการไปขอข้อความรู้จากท่านอ่าให้มากกว่านี้ประมาณนั้นนะฮะก็คือ สรุปว่า ไอไอการที่เอามาแอบอ้างกันน่ะมันมันไม่ใช่นะอันนี้เห็นไหมพี่ไม้นี่ชนชนตัวจริงเลยนะ
ใช่
อ่าแล้วก็บอกเลยนะหยุดซะนะ นะ นี่คือเจ้าของ นี่คือเจ้าของนะฮะ
วิทยานิพนธ์
วิทยานิพนธ์ที่คุณเอามาแอบอ้างหรือส่งข้อมูลให้จากโพสต์ออกช่องทำคลิป และมีการ รีรันถึงสองครั้งก็คือ ออกช่องไปครั้งหนึ่งพอผ่านมาอีกไม่กี่อาทิตย์ ก็เอามารีรันใหม่ก็คืออัปเดตลง ลงอีกครั้งหนึ่งเป็นสองครั้งเพราะเห็นว่าคนเข้าไปดูเยอะ หมื่นกว่าอ่าหรือหลายหมื่นก็ไม่ทราบได้ นะพอเห็นคนดูก็ไม่สนใจว่ามันจะถูกหรือผิดก็เอาลงใหญ่เลยวันนี้ผมเอามาเตือนคุณแล้วนี่เขาคุยกับเจ้าของวิทยานิพนธ์ที่คุณเอามาลงแล้วคุณก็ปิดบังข้อมูล ถ้าคุณมากกว่านี้ ผมก็ช่วยคุณไม่ได้นะนะแล้วแต่คุณ นะก็พูดอย่างนี้แล้วกันว่าวันนี้เราได้คุยกับเจ้าของผลงานและเดี๋ยวเขาจะ จัดการอัปเดตเปลี่ยนแปลงตรงนี้ นะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่อง อ่าร้ายแรงอะไรก็คือใน ในปีนั้นชั่วโมงนั้นอ่ามันเป็นอย่างนั้นเราก็ เข้าใจอย่างนั้นได้นะฮะแต่มามาปีนี้แล้วมันก็ต้องอัปเดตใหม่ ก็คล้ายๆกับทุกวันนี้พี่สุบิน ก็เมื่อก่อนเราใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ นะดูพระ
ใช่ใช่
ต่างๆทุกวันนี้เราก็ต้องอัปเดตเพราะเรามีเครื่องเครื่องมือเข้ามามาช่วยเราก็ต้องว่ากันใหม่นะฮะอ่ะ ก็ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ โหเป็นเวลาเกือบชั่วโมงนะฮะก็มันก็ ทำไงได้อ่ะก็ต้องชี้แจงให้เพื่อนๆทราบเพราะว่ามันมีคนไม่รู้อีกเยอะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู พระที่ อ่าเป็นเรียกว่าเป็นชุด อ่า ชุดเบญจนะฮะชุดเบญจ ชุดเบญจไม่จริงๆแล้วก็เล่นได้ถ้าจะเล่นทางกฎหมายเล่นได้เลย แต่ละเราเตือนก่อนไง คือถ้าเตือนแล้วแล้วเราก็ยังทำต่อก็เรียกว่า จงใจไง คือศาลเขาก็จะดูด้วยครับว่า คุณเนี่ย จงใจทำผิดหรือคุณไม่เจตนาแต่ถ้าเตือนแล้วคุณยังทำอีก ก็แสดงว่าคุณเจตนานะฮะ เอาเอาเรื่องนี้ไปลงสองครั้ง นะฮะครั้งแรกเนี่ยเราเตือนไปแล้ว ก็ยังไม่ฟัง ก็ไปลงใหม่อีกนะฮะ ก็เรียกว่าจงใจ ส่วนคุณก็ ก็เราเตือนแล้ว เดี๋ยวถ้ายังทำอยู่อีกก็เราก็ ช่วยไม่ได้นะฮะ ถือว่าคุณจงใจ อ่า นี่ เหรียญชุดเบญจนะฮะ วันนี้ผม จริงๆแล้วเราจะเลือกเป็นเหรียญ ทองคำก็ได้นะ อ่า แต่เราเลือกที่จะ ใช้เหรียญเนื้อ นาวะ โลหะ นี่ เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาหน่อย ใครหาเหรียญ นาวะโลหะเจอบ้าง นอกจากหลวงปู่เอี่ยมแล้วเนี่ย มีเหรียญเหรียญอื่นอีกไหมที่เพื่อนๆเจอ มีไหม เนี่ยเนื้อนาวะโลหะแบบเนี้ย เจอไหม เนี่ยสีจะประมาณนี้ เนื้อนาวะโลหะ สวยมากนะ เหรียญหล่อชัดเจนแล้วก็หล่อได้สวยนะฮะ เหรียญปกติก็หล่อยากอยู่แล้วเนาะ เป็นเนื้อ <laughs> เป็นเนื้อนาวะอีกพี่สุวิน ทำไงดี อือหือ เนื้อสวยมาก อ่ะ หลวงปู่เอี่ยม